สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวออนไลน์ครับ ไม่เห็นจะเก่งเลย แพ้มาตลอดเอาความจริงมาพูด วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนครับ ปี หกสี่ ควันหลงหลังจากที่ตบลูกยางสาววอลเลย์บอลทีมชาติไทยครับ เสร็จสิ้นภารกิจในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เมืองริมินี ประเทศอิตาลี ด้วยการมีผลงานการแข่ง สิบห้า เกมครับ ชนะ สอง แพ้ สิบสาม จบที่อันดับ สิบหก ครับ หรืออันดับสุดท้ายของตารางนะฮะสำหรับรายการดังกล่าวถือเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของ หก เซียนสาวไทยครับ อย่างวิลวันอภิญญาพงศ์ครับ มริกากันทอง ออนอุมาสิทธิลักษณ์ อัมพรย่าผา ปลื้มจิตถิ่นขาว และนุสลาต้อมคำครับ อย่างไรก็ตามครับ ล่าสุดมีกลุ่มเพจวอลเลย์บอลไทย ได้เผยคอมเมนต์ของแฟนลูกยางรายหนึ่งครับ ที่โพสต์แซะหกเซียนว่า หกเซียนไม่เห็นจะเก่งเลย แพ้มาตลอด เก่งแต่ในบ้าน นอกบ้านแพ้ยับเอาความจริงมาพูด โดนด่าอีก ซึ่งก็พิมพ์สะกดแบบผิดๆถูกๆนะฮะ โห ก็ส่งผลให้ทัวร์ลงอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วก็มีการเข้ามาวิจารณ์กันมากมายครับ เช่น อย่าให้ค่ากับคนแบบนี้เลยครับ เสียเวลาชีวิต น้องหกเซียนเคยได้ที่สี่ วี เอ็น แอล มาแล้ว และยังได้แชมป์เอเชียด้วยสองสมัย กลับไปดูสิ พวกนี้เหงาค่ะ หาทัวร์ไปลงเอง ปล่อยเป็นขยะไว้แบบนี้แหละค่ะ ไม่ต้องให้ค่า หกเซียนเขาเก่งแต่ในบ้านไหม ไม่รู้ ผมรู้แต่ว่าคนนี้วิชาภาษาไทยไม่ตั้งใจเรียนแน่นอน ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสยามนิวครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะฮะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานคุยข่าวออนไลน์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ครับผมมีช่องทางการเล่นเกมมันๆนะครับมาแนะนำให้ท่านได้ชมกัน
โอ้โห สุดยอด สุดยอด
เขาบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับอ่ะสำหรับใครที่สนอกสนใจนะครับที่จะเข้าไปเล่นเกมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการเข้าเล่นให้นะครับที่ใต้คลิปนะ